สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ เช้านี้แอดลอมจะมาบอกข่าวดีกับให้ FC ได้ทราบนะคะ ว่าบ้านสวนจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นอีกแล้วนะคะ ก็จะเป็นสิ่งดีๆอะไรนั้น เดี๋ยวไปฟังกันนะคะว่าที่แอดลอมบอกว่าข่าวดี จะเป็นอะไรที่เกิดขึ้นที่บ้านสวนนะคะ ไปรับฟังรับชมด้วยกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ก็จะมีข่าวดีนะคะ สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับที่บ้านสวนอีกแล้วนะคะ ตอนนี้บ้านสวนเราก็จะมีประตูรั้วด้านหน้า แต่ว่ายังไม่ได้ทาสีนะคะ ที่เราทำไปแล้วก็จะมีประตูรั้วด้านหน้า แล้วก็กำแพงกันดินนะคะ ที่เปลี่ยนจากตอนแรกจะเป็นไม้ เพราะว่าไม้ก็เริ่มผุแล้ว ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นก่ออิฐบล็อกขึ้นมาเป็นกำแพงนะคะ ตรงนี้ที่เรากันไม่ให้ดินมันพังลงไป แต่ว่าตรงนี้ก็ยังสามารถที่จะเข้าได้ง่ายที่สุดเลยนะคะ ก็จะป้องกันอะไรไม่ได้ เพราะว่ามันต่ำสามารถเดินขึ้นมาได้สบายๆนะคะ ก็มีผู้ใหญ่ใจดีอีกแล้วนะคะ ก็จะมีพี่สุนันท์วานโด คุณสมร USA คุณกรรณิกาหรือว่าคุณนกเยอรมันนะคะ ก็ จับมือกันร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ช่วยกัน จะทำเป็น ตะข่ายขึ้นมาแบบนี้ เป็นตะแกรงขึ้นมาแบบนี้ให้แอดลอมได้เห็นได้ ก็จะมีผู้ใหญ่ใจดีพี่สุนันท์ USA คุณสมร USA แล้วคุณกนิกาคุณนกเยอรมันนะคะ สามผู้ใหญ่ใจดีสามท่านนี่ก็ร่วมกันนะคะ ช่วยกัน โดยที่ว่าจะทำเป็นแบบนี้ให้แอดลอมอีกนะคะ ก็เป็นตะแกรงแบบนี้ตะข่ายแบบนี้นะคะ ก็จะทำตะข่ายนี้สูงขึ้นมา สูงขึ้นมา เป็นแนวหมดเลยนะคะ อีกสามด้านคือ ด้านข้างนี้ ทำด้านข้างตรงนี้ แล้วก็ พอด้านข้างเดี๋ยวพาเดินดูนะคะ ทำเป็นตะข่ายขึ้นมาด้านข้าง แล้วก็ตรงด้านหลังนี่ก็ เราจะไม่ใส่ตะแกรงนะคะ เพราะว่าเราทำขึ้นมาสูงแล้ว นี่นะคะ ตรงนี้สูง2 เมตรกว่า เราทำขึ้นมาสูง ด้านหลังนี้เราจะไม่ใส่ตะข่ายนะคะ ด้านนี้เราก็จะใส่ตะข่ายสูงขึ้นมาเหมือนกัน ด้านนี้จะใส่ตะข่ายสูง1.50 เมตรนะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งที่ผ่านมาเมื่อกี้เราจะใช้ตะข่ายสูง1.20 เมตรนะคะ เราก็จะเอาตะข่ายมา ตะข่าย เอามาใส่ตรงนี้นะคะ ส่วนตรงทางขึ้นทางลง ไปสวนของแอดชัยสามมนนี่ก็ เราจะทำเป็นประตูเล็กๆนะคะ เป็นประตูเล็กๆ ใช้วิธีแบบ อะไรนะ ปิดเปิดที่มีบานพับนะคะ ตอนแรกไอ้ลอมคิดว่าหรือว่าจะเอาแบบสไลด์ดี แต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนใจแล้วเอาแบบปิดเปิดโดยที่เปิดมาด้านในมาทางด้านเรานี่นะคะ ไอ้ลอมก็จะ ทำตะแกรงตะข่ายขึ้นมานะคะ อย่างน้อยอย่างน้อยก็ได้ช่วย ให้เราอุ่นใจอีกนิดนึงนะคะ เพราะว่า ผู้ใหญ่ใจดีทั้งสามท่านนี่ก็คือ ห่วงในเรื่องความปลอดภัยของแอดลอมนะคะ ก็เลยจะทำตะข่ายให้ แล้วไม่ใช่ทำแต่ ตะข่ายขึ้นมาอย่างเดียวนะคะ FC หลังจากที่ทำตะข่ายเสร็จ เราก็จะใช้เหล็ก เราก็จะมีเหล็กแหลมข้างบนอีกนะคะ เหล็กแหลมนี่ก็ แอดลอมสั่งมาจากที่พิษณุโลกนะคะเพราะว่าที่นี่ ไม่มีเหล็กแหลมแอดลอมก็เลยซื้อมาจากพิษณุโลกตอนนี้ของเขาก็มาส่งเรียบร้อยแล้วนะคะ แอดลอมก็ให้ช่างเทิด คุยกับช่างเทิดแล้วว่าจะทำแบบไหนแบบไหนนะคะ ก็ช่างเทิดก็มาดูงานแล้ว แล้วตอนนี้ก็ช่างเทิดก็ เคลียร์แล้วว่าจะต้องสั่งอะไรบ้างนะคะ ก็คุยกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็รอของเขามาส่ง แล้วก็เขามาส่งมาอะไรแอดลอมก็โทรเรียกช่างเทิดให้มาทำ ของก็ประมาณวันสองวันก็จะมาแล้วนะคะ ด้านข้างเนี่ยเราก็จะใส่เหล็กแหลม เราใส่เหล็กแหลมหมดทุกที่นะคะ ด้านฝั่งพี่ยูโรด้านฝั่งแอชชัย ส่วนด้านหลังนั้นเราไม่มีตะแกรงเราจะไม่เอาตะข่ายนั่นขึ้นมาอีกแต่ว่าเราก็จะมีเหล็กแหลมอยู่ด้านหลังด้วยนะคะ ก็ กราบขอบพระคุณ FC ผู้ใหญ่ใจดีทั้ง3ท่านนะคะ ที่เมตตาแล้ว ห่วงในความปลอดภัยของแอดลอมที่ทำให้แอดลอมได้อบอุ่นอุ่นใจขึ้นมา ขอบคุณสำหรับความเมตตาทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ประตูรั้วนะก็พี่สุนันท์กับคุณสมรก็ ร่วมช่วยกันทำให้แอดลอมนะคะ แต่คราวนี้ที่เป็น ด้านข้างเนี่ย ก็จะมีคุณนกกนิกาเยอรมัน ร่วมด้วยนะคะ ก็ต้องขอบคุณทั้ง3ท่านนะคะขอให้ทั้ง3ท่าน พร้อมทั้งครอบครัวสมาชิกทุกคนในครอบครัวของทั้ง3ท่าน มีสุขภาพที่แข็งแรง ทำกิจการใดเจริญรุ่งเรืองคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนา เป็นที่รักใคร่ของคนทั่วไป สิ่งที่ทำความดีทั้งหมดนี้ขอให้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวงนะคะเดินทางไปไหนมาไหนขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากภยันอันตรายใดๆทั้งสิ้นนะคะ คาดว่าอีก วันหรือ2วันเนี่ยของก็จะมาส่ง แล้วเราจะได้เริ่มลงมือทำกันเลยนะคะแอดลอมก็แต่จะเอาตรงนี้ออกนะคะ เหล็กตรงนี้จะเอาออกแล้วก็แอดลอมคุยกับช่างเทิดแล้ว เหล็กที่อยู่ตรงนี้ก็คือให้เขา เอาไปใช้ในการทำ ในครั้งนี้ด้วย ก็จะได้ประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วก็ประหยัดเหล็กไปอีก นิดนึงนะคะ เพราะว่าเราจะทำเป็น ตะข่ายเนี่ยมาถึงนี่เลยมาถึงด้านหน้า สองด้านนี้ก็จะเหมือนกัน ทั้งสองฝั่งนี้ก็จะเหมือนกันหมดนะคะ ก็จะมีเป็นตะข่าย แล้วก็มีเหล็กแหลม ข้างบนอีก ถ้าเราทำตะข่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วรอบๆบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไอรอมก็จะให้ช่างเทิดทาสี ประตูรั้วหน้าบ้านนะคะ แต่ว่าทำรั้วให้เรียบร้อยก่อน เผื่อเราไม่อยู่หลายวันหรือไปไหนมาไหนเราจะได้อุ่นใจ อย่างน้อยก็ยังรั้วรอบขอบชิดนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทั้ง3ท่านแล้วก็ ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านที่ คอยช่วยเหลือคอยดูแล หวังดีกับแอดลอม ห่วงความปลอดภัยของแอดลอมแล้วก็สร้างความอบอุ่นความมั่นใจให้แอดลอมนะคะ ที่แอดลอมไม่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนาม ทั้งหมดก็ต้องขอบคุณด้วยนะคะ แล้วก็มีอีกนะคะก็คือ FC ทุกท่านเลยนะคะไม่ว่าจะอยู่ในเมืองไทยหรือว่าต่างประเทศคือ FC ทั่วโลก ที่ดูแอดลอมอยู่ที่ดูช่องของพิลาวันชาแนลนะคะ ขอบคุณที่ช่วยกันดูช่วยกัน เพิ่มยอดการดูยอดวิว ทำให้เรามีรายได้นะคะ ถึงแม้จะเป็นรายได้ที่เล็กน้อยแต่ก็เป็นรายได้เป็นความปรารถนาดีความมีน้ำใจจาก FC ทุกๆท่านนะคะ ที่หวังดีกับแอดลอมนะคะ กราบขอบคุณทุกท่านอย่างสูงได้จากใจจริงเลยนะคะ แล้วลองคิดว่าถ้าเกิดของอุปกรณ์ก่อสร้างมาครบแล้วเนี่ย เวลาช่างมาทำเนี่ย น่าจะใช้เวลาไม่น่าจะถึงอาทิตย์นะคะ ก็คงจะเสร็จ ภายในสิ้นเดือนนี้ก็น่าจะเสร็จแล้วนะคะเพราะว่า วันนี้ก็กลางเดือนแล้ว อีกวันสองวันของเขาก็มาส่ง แล้วลองก็บอกให้ช่างเทิดลุยทำตรงนี้ให้เสร็จก่อนนะคะ